สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน RECU ที่รักของอาจารย์มนุษย์ทั้งหลาย วันนี้วันที่ 16 ธันวาคมนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นปีใหม่เป็นปีที่ 68 นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ ธรรมดาวันจันทร์หมอช่วยเรื่องกทม แต่จะพูดนอกจากกทมแล้วนะกทมก็มีอยากจะพูดเรื่องกทมเพราะจีนเต็มกทมแล้วคนจีนบุกกทมแล้วนะกทมจะแตกเพราะคนจีนนะ shopping center ก็จะแตก airport ก็จะแตกไปฟังด้วยครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องกทม แล้วคนจีนนักท่องเที่ยวเนี่ยบุกกทมเรื่องละนะครับที่แล้วผมก็พูดนะครับ เรื่องที่สองก็พูดของขวัญรัฐบาลที่จะให้ปี 68 เนี่ย นะครับ ผมคิดว่าท่านต้องกลับไปคิดใหม่ ท่านนายกกลับไปคิดใหม่นะครับ เอากลับไปเรื่องแรกก่อนครับ เรื่องแรกคือ นักท่องเที่ยวมาแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วเดือนนี้แล้วอีก2 เดือนข้างหน้าจะเฮละโลเข้ามาเลย สนามบินไม่พอหรอกครับ ผมก็พูดเสมอว่า3 สนามบินนะฮะ2 สนามบินรอบกรุงเทพดอนเมืองสุวรรณภูมิ แต่อุตภเปามันไกลไปหน่อยไม่เป็นไร ถ้าเราต้องการอีกสนามบินหนึ่ง อยู่ที่ไหนแล้วครับ สนามบินที่3ของกรุงเทพหรือที่4ของตะวันออกของเราทั้งหมด ควรจะอยู่นครปฐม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 มีสนามบินอันหนึ่งนะครับ ชื่อกำแพงแสน เป็นสนามบินที่เวนคืนไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นสนามบินที่ใช้ขึ้นเป็นที่ฝึก ขอโทษที่พูดอย่างนี้คือ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเราก็ใช้สนามบินเนี่ยเป็นตัวขับเครื่องบินขึ้นขับเครื่องบินลง ใกล้กรุงเทพ50 กิโลเท่านั้น ผมก็ขอให้นะครับ ท่านนายกไปให้รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมช่วยพิจารณาหน่อย ปรับปรุงสนามบินตรงนี้ให้เป็นสนามบินนานาชาติอีกสนามบิน เราจะมีคนมาเยอะเลยขนาดนี้คนมา40 ล้านคน30 กว่าล้านคนบินเข้ามา ดอนเมืองแตกแล้วสุวรรณภูมิแตกแล้วทำสนามบินนี่รองรับอีกสนามบินที่นครปฐมนะครับ เพฟใหม่เท่านั้นนะไม่ต้องเวนคืนด้วยนะครับ เราจะได้สนามบินอีกตัวหนึ่งนี่เรื่องแรกของกทมและปริมณฑล กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ รัฐบาลไม่กระตุ้นเลยโปรยเงินท่าเดียโปรยเงินท่าเดียเรื่องที่สองกทมก็คือคนจีนมา กำหนดแหล่งท่องเที่ยวให้เขาหน่อยครับไม่ใช่เขามาหาแหล่งท่องเที่ยวเอง ไปทำการศึกษาแล้วท่าน นายกควรจะให้รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยว ไปศึกษาดูสิ ศึกษา demand supply ถ้าใครท่านเป็นนักเนี่ย คนจีนมาเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวอะไรบ้างและต้องการมาเที่ยวอะไรอีกท่านศึกษาซะหน่อยแล้วมาปัดฝุ่น ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเราเนี่ยนะให้ดีขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างหลายตัวอย่างแล้ว คนจีนไปวัดจีน นะฮะในจีนนะครับ 32-40 ล้านคน ต่างชาติ จีนเกือบ 25 ล้านคนเป็นคนจีนเข้ามาที่นี่ส่วนไทยเที่ยวไทย200 ล้านทริป150 ล้านทริปมากรุงเทพมาทำไมครับไหว้พระนะครับคนไทยมาไหว้พระ คนจีนก็ไปศาลเจ้ากินเที่ยว นะครับไปเตรียมพื้นที่ซะแล้วคนจีนไปอย่างเช่นพระบรมมหาราชวังครับปีนี้คนจีนจะไปเข้าพระบรมมหาราชวังเกือบ2 ล้านคน ส้วมเป็นยังไงจอดรถที่ไหน พระบรมมหาราชวังก็ระเบิดหมดสิแล้วไปดูสิครับ ยุให้คนจีนไปที่วัดอะไรครับวัดอรุณวัดอรุณเล็กนิดเดียวครับ ไม่มีส้วมไม่มีความปลอดภัยอะไรเลย ไปเตรียมซะจะเชิญเป็นแขกบ้านแขกเมืองเข้ามาเตรียมที่ซะ ท่องเที่ยวอีกอัน ผมก็ต้องพูดเสมอว่าท่องเที่ยวมาพร้อมอาชญากร หลายที่ละผมก็พูดว่า 1% ของท่องเที่ยวจะเป็น อาชญากรลักเล็กขโมยน้อยจี้ปล้นจนกระทั่งถึงฆ่าเขาตายหั่นศพ ใส่ยาพิษแล้วใส่กระเป๋าไปทิ้งข้างนอก มาพร้อมอาชญากรเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่ม ความแข็งแรงเกี่ยวกับการปลอดภัยทำสองอย่างครับ1ติด CCTV ให้มากทุกคนมี CCTV ตำรวจก็ติด CCTV ที่นี่ คนทั่วไปก็ต้องติด CCTV ที่นี่ 2เพิ่มนะครับ อาสาสมัครท่องเที่ยวมันมีตำรวจท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวนี้หายไปไหนหมดไม่รู้เพิ่มอาสาสมัครท่องเที่ยว จะน่ารักใช่เอา อะไรครับเอาเด็กนะครับเอา มาช่วยมาเป็นอาสาสมัครเป็น อะไรเป็นคนแนะนำแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนานาเอาเนตรนารีเอาลูกเสือมาช่วยก็ได้แต่งตัวอย่างเงี้ยจะเป็นประเทศเดียวที่ลูกเสือ เนตรนารีมาช่วยเป็นอาสาสมัครเพื่อการท่องเที่ยวนะครับพวกนี้ทำได้เลย เขาให้โรงเรียนต่างๆของกรุงเทพมหานคร 430 โรงเรียนบวกอีก 300 โรงเรียนเอกชนเนี่ยใครอยากจะให้นักเรียนมีประสบการณ์ในช่วงนี้บ้าง ส่งมาเลยแล้วก็เลี้ยงเด็กสักหน่อยเลี้ยงอาหารเขาทำอะไรให้เขาหน่อยมันก็จะได้ตั้งหลายอย่างในการท่องเที่ยวคิดสักหน่อยครับอาจารย์ชัชชาติเก่งออกนะครับคิดสักหน่อยก็ขอบคุณเพิ่มแหล่งท่องเที่ยว ยังไม่พอครับผมพูดอีกทีนะครับถนนเยาวราชทำให้ครบถนนหน่อยสิคนจีนจะได้ครบถนน แล้วก็ที่ ห้วยขวาง ตรงนี้ครับคนจีนไปเที่ยวตอนกลางคืนมากินเหล้ามาสูบบุหรี่มาเที่ยวกลางคืนน่ะ จัดถนนเป็นถนนคนเดินสักอันสำหรับคนจีนมาเที่ยว แล้วทุกแห่งหมด50 เขตมี food street 50 เขตนะครับเท่านี้ครับเพราะ food เราดีเหลือเกินทำอย่างละนิดอย่างน้อยมันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ soft product นะครับซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งกำลังทำเรื่องนี้นี่กทมนะเขาฝากไว้เรื่องที่สองจะฝากไว้ก็คือถ้าทายติดตามดูมันจะครบปีแล้วครับ รัฐบาลเราโดยคุณอุ๊งอิ๊งก็ประกาศจะมีของขวัญให้คนกรุงเทพ5 เรื่อง ประกาศอยู่นั่นนะครับคุณทักษิณก็มานะหนึ่งในเรื่องนี้คือจะหาบ้านให้คนไทยบ้านคนไทย ผมว่ากลับไปคิดหน่อยนะครับ ปี68เนี่ยนะครับมันจะเลวร้ายกับปี67 ท่านสัญญาไว้นะครับรัฐมนตรีคลังบอกว่าโปรยเงินเนี่ยนะครับ GDP จะโตขึ้น ท่านรัฐมนตรีคลังจำได้ไหมครับ ท่านพูดนะครับเทปไปแล้วเดี๋ยวดูครับ นี่ท่านทำมาแล้ว3 เดือนนะเกือบ3 เดือนโปรยเงินเนี่ยไปดู GDP ปีนี้ครับมันจะเลวร้ายกับ GDP ปี 67 เชื่อไหมครับ ไปถามดูได้ เพราะอะไรครับขณะนี้คน มันมีปัจจัยลบเต็มไปหมดแล้วครับเงินเฟ้อไหมเงินเฟ้อทั่วโลกเงินเฟ้อเมืองไทยไหมเงินเฟ้อเมืองไทย GDP จะไม่โตไปดูสิครับท่านจำได้ไหมท่านบอก GDP ของเราปี 68 เนี่ยโปรยแล้วมันจะดี มากกว่า 3% ท่านไปดูนะครับ GDP เนี่ยปลายปีนี้จะต่ำกว่า 3% มันจะไม่เป็นอย่างที่ท่านว่าโปรยเงินไม่ได้ผลเห็นไหมครับ 3 คนออกคนไม่มีงานทำเต็มไปหมดฮะช่อง3ถูกไล่ออกทั้งหมดแล้วไม่มีงานทำ นะครับ4น้ำยังท่วมอยู่ นะครับปัญหาเรื่องน้ำท่วมยังมีอยู่ท่านเอาเงินที่โปรยผมพูดหลายทีแล้วไปซ่อมแซมหน่อยขณะนี้นครศรีธรรมราชก็ท่วมหมดแล้ว ปากใต้ฝนเข้าทางใต้แล้วครับ ท่านทำอะไรอยู่เหลือของขวัญคือช่วยแก้ปัญหาวิกฤตให้เราหน่อยได้ไหมนะครับส่วนที่ท่านทำอยู่ที่ในสภาแย่มากจะปรับกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยจะสร้างกฎหมายคอน อะไรคาสิโนเงี้ย อะไรอย่างท่านที่ทำเนี่ยนะท่านจะขึ้นภาษีอีก คิดอะไรอยู่เหรอครับผมว่าถ้าคิดแบบนี้ครับรัฐบาลอาจจะอยู่ไม่ยืดนะครับ ไม่ถึง2 ปีเข้าไปแล้วนะครับ ให้คุณพ่อซึ่งอยากเล่นการเมืองเต็มแก่ขึ้นมาเล่นซะคุณอุ๊งอิ๊งเราจะได้กลับไปทำเรื่องที่ท่านชอบอีกทีหนึ่ง ต้องพูดแรงๆเงี้ยครับแล้วผมจะพูดอย่างนี้เพราะผมเป็นประชาชน หย่อนบัตรต้องการให้ท่านออกมาบริหารประเทศตามสิ่งที่ท่านได้ปฏิญาณตนต่อพระเจ้าอยู่หัวไว้แล้ว ที่ทำนี่ไม่มีอะไรเลยครับที่จะทำให้บ้านเมืองดีขึ้นแล้วนี่จะเกิดปัญหาอีก ดุร้ายเหลือเกินการเมืองท้องถิ่นยิงกันตายเยอะแยะหมดเลยตั้งแต่กำนันนกมาถึงสจ.โจ้ดูสิครับ ผมถึงบอกเขาที่แล้วว่าเป็นเรื่องของตำรวจท่านเอาตำรวจคนเก่งมือดีๆมาเป็นผบ.ตำรวจไม่ใช่เอาคนฝากมาจากคุณพ่อมาฝากเป็นผบ.ทำแค่ไม่ได้ นี่นะเรื่องตำรวจเราวีคมากเลยนะครับไปทำซะ ต้องเด็ดขาดครับในตำรวจเนี่ยนะครับนี่เรื่องตำรวจนะครับ เรื่องอีกเรื่องก็คือเนี่ยครับ เรื่องของ พวกเราเนี่ยนะครับในเรื่องของ การเมือง สื่อทั้งหลายสงครามที่ข้างหน้าเนี่ยเป็นสงครามสื่อเลยนะครับ สื่อใต้ดินสื่อบนดินสื่อยุให้คนเดินขบวนสื่อยุให้คนฆ่ากันตาย สื่อทั้งนั้นนะครับแล้วนี่นักการเมืองรุ่น นะครับรุ่นเก่าจะชวนเราออกไปเล่นการเมืองบนถนนอีกแล้ว อย่างนี้แย่นะครับท่านกำลังเป็นแม่ทัพ เป็นแม่ทัพนำขบวนการ ล้มล้าง ถ้าล้มล้างไม่เสร็จท่านจะเป็นกบฏนะครับ เนี่ยครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเราแล้วปี68จะดียังไงครับไม่ดีไม่ดีไม่ดีเอาใหม่ตั้งสติใหม่ครับสร้างงานสร้างงานสร้างงานปรับปรุงซะเอาเงินไปปรับปรุงที่น้ำท่วมซะนครศรีธรรมราชเนี่ยพังหมดแล้ว นะ เงินทั้งหลายเนี่ยรีบเอาไปปลูกอาหารซะผมพูดแล้วปัจจัย4+1นะอาหารยาที่อยู่อาศัยยังรอได้นิดหน่อยเสื้อผ้ายังรอนิดหน่อยและพลังงานนะรัฐมนตรีพลังงานก็ดีมากเลยกระตุ้นนะแต่ไม่ใช่กลับไปใช้น้ำมันนะครับกระโดดข้ามน้ำมันให้เร็วๆหน่อย คือโซล่าโซล่าโซล่าเป็นตัวกระตุ้น วันนี้ก็คือผมเป็นห่วงประเทศชาติเหลือเกินปี68จะเลวร้ายกว่าปี67อาจจะเป็นปีที่เลวร้ายที่สุด ของเรา ปีหน้านี่นะครับเตรียมพร้อมหรือยัง พวกเราชาว RE อย่าเพิ่งเพิ่ม สร้างใหม่นะครับคราวที่แล้วผมพูดแล้วท่านติดตามดูคลิปที่แล้วว่า บ้านยังว่างอยู่ 300,000 ยูนิตกรุงเทพปริมณฑล ท่านจะอัดเข้าไปอีกเหรอ ท่านทักษิณจะทำอีกให้คนซื้อบ้านเข้าไปอีกจะอัดเข้าไปอีกว่ามันก็ supply over demand ท่านศึกษาดู demand supply หน่อยครับ ขณะนี้มัน supply มันล้นตลาดท่านลดภาษีจะเพิ่ม supply ไปอีกมันก็ล้นเข้าไปอีก นะคนก็ไม่มีเครดิต ผมนี่เศร้ากับประเทศไทยเหลือเกินนะครับเพราะ อย่างพวกเราชาวไทยนะครับสามมนุษย์เงินเดือนจะ suffer คนจนจะ suffer คนรวยจะรวยแบงก์จะรวยเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยต้องตั้งการ์ดสูงๆนะครับ ช่วยเหลือตัวเองได้อาหารนะครับไปปลูก อาหารไว้กินเองเท่านั้นครับ อย่ากู้ห้ามกู้นะครับอยู่ให้ได้อีก3 ปีนะครับภาวะที่เศรษฐกิจจะตกต่ำเนี่ยวันนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ